สวัสดีค่ะเด็กๆ อาทิตย์นี้พบกับครูนุ่มนะคะ อาทิตย์นี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ของเล่นของใช้ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 1. การรู้จักของเล่นของใช้ 2. อันตรายที่เกิดจากของเล่นของใช้ 3. วิธีการป้องกันตัวเองจากของเล่นของใช้ และ 4. การเก็บรักษาของเล่นของใช้ค่ะ เด็กๆพูดคำคล้องจองตามครูนุ่มนะคะคำคล้องจองของเล่นของใช้ ของเล่นมากมาย เรียงรายในห้อง พวกเด็กๆต้อง เก็บให้เข้าที่ ของใช้นานา คุณค่ามากมี ใช้ถูกวิธี ประโยชน์มากมาย ค่ะเด็กๆมาพูดตามกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เอาพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 ของเล่นมากมาย เรียงรายในห้อง พวกเด็กๆต้องเก็บให้เข้าที่ ของใช้นานา คุณค่ามากมี ใช้ถูกวิธี ประโยชน์มากมายค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารู้จักของเล่นของใช้กันค่ะ ของเล่นคือของที่เด็กๆสามารถนำมาเล่นได้ ยกตัวอย่างเช่นรถ ของเล่นทราย ห่วงเรียงซ้อน ตุ๊กตา หุ่นยนต์ แล้วก็บล็อกไม้บล็อกสี แล้วก็ของเล่นต่างๆ ที่เด็กๆสามารถนำมาเล่นได้ค่ะ ของใช้นะคะ คือของที่เด็กๆสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีด แปรงฟัน กล้องถ่ายรูป รองเท้า เสื้อผ้า ยางลบ ดินสอ แล้วก็ของใช้ต่างๆ แก้วน้ำ จาน ช้อน ส้อมนะคะ เป็นของใช้ที่เด็กๆสามารถเอามาใช้ได้ แต่ของมีคมเด็กๆต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ค่ะเราก็ได้รู้จักของเล่นกับของใช้ไปแล้วนะคะ วันนี้คุณนุ่มจะฝากงานนะคะ ให้เด็กๆนำหนังสือเล่ม สิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 5 ค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตามรอยปะและวงกลมล้อมรอบภาพให้สัมพันธ์กับคำนะคะ toy toy แปลว่าของเล่นนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะคำว่า toy T O Y toy นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆวงกลมภาพไหนที่เป็นของเล่นให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ อันนี้คืองานของวันนี้นะคะสำหรับวันนี้จบแล้วบทเรียนของวันนี้นะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย